แต่ว่าในช่วงแรกของเราครับแน่นอนครับเราเป็นเจ้าภาพการแข่งขันซีเกมในช่วงปลายปีนี้นะครับและในช่วงต้นปีหน้านะครับการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ครับก็เป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์สำคัญนะครับที่ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็มีการเตรียมความพร้อมอย่างต่อเนื่องครับซึ่งล่าสุดครับประเทศไทยนะครับก็เตรียมยกระดับมาตรฐานการแข่งขันอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสามนะครับและจะมีการชิงชัยกันถึง สิบเก้า ชนิดกีฬาครับ นายยุทธยาจีนหีดครับผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับได้ร่วมการแถลงข่าวสรุปผลการประชุมคณะกรรมการประสานงานสหพันธ์กีฬาคนพิการอาเซียนหรือว่า เอ พี เอส เอฟ ครั้งที่สองครับเกี่ยวกับการติดตามความคืบหน้าการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสามนะครับโดยมีพลตรีโอสถภาวิไลครับประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการแห่งอาเซียนนะครับนายไมตรีคงเรืองนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยตัวแทนชาติสมาชิกเข้าร่วมการประชุมและแถลงข่าวครั้งนี้นะครับที่โรงแรมสีมาธานีจังหวัดนครราชสีมาครับ ในที่ประชุมนะครับได้มีการหารือและก็รับฟังความคิดเห็นต่างๆนะครับและการเสนอแนะของคณะกรรมการจัดการแข่งขันตั้งแต่ด้านสนามแข่งขันและฝึกซ้อมครับการประชาสัมพันธ์การแข่งขันการจัดตั้งศูนย์สื่อมวลชนหรือ Main Press Center นะครับการจัดทำ เอ ดี Card พิธีการต่างๆทั้งพิธีเปิดและพิธีปิดการแข่งขันนะครับรวมถึงการคมนาคมขนส่งการควบคุมการใช้สารต้องห้ามทางการกีฬานะครับการต้อนรับประสานงานและการให้บริการ เอ็น พี ซี Service ในช่วงเกมการแข่งขันนะครับรวมถึงการดูแลรักษาความปลอดภัยของนักกีฬาโดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกให้กับนักกีฬาครับตั้งแต่ถึงสนามบินสุวรรณภูมินะครับถึงจังหวัดนครราชสีมาซึ่งจะพิจารณาตามความเหมาะสมแต่ละชนิดกีฬาด้วยครับ โดยทางพลตรีโอสถภาวิไลนะครับประธานสหพันธ์กีฬาคนพิการอาเซียนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่าภาพรวมการเตรียมงานเนี่ยก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งจะให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของนักกีฬาโดยการวางมาตรการดูแลทั้งในและนอกสนามในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
สำหรับภาพรวมนะครับก็ ก็ส่วนใหญ่ดีนะครับส่วนใหญ่ดีก็มีอยู่บางจุดนะครับที่ต้องแก้ไขบ้างเท่านั้นเอง นะฮะส่วนใหญ่โดยโดยภาพรวมแล้วโอเค ในเรื่องของความปลอดภัยก็โดยทั่วไปก็ ตอนที่ประชุมอยู่ทางตำรวจนะครับ ทางฝ่ายตำรวจเนี่ยก็ได้มายืนยันว่า จะมีการ รักษาความปลอดภัยตั้งแต่ลงจากเครื่องมานะครับแล้วก็ในที่สถานที่พักก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยดูแลอยู่นะครับก็คง ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยเนื่องจากว่ามันไปเกี่ยวพันกับ ประเทศที่จะเข้ามาซึ่ง อย่างเช่นกัมพูชานะฮะก็ อาจจะต้องมีความรักษาความปลอดภัยให้เขาเป็นพิเศษนิดหนึ่งอันนี้ก็คงต้องฝากไว้กับทาง เจ้าภาพนะครับว่าจะทำอย่างไรกันต่อไปนะครับ
ขณะที่ในส่วนของความคืบหน้าด้านการประชาสัมพันธ์นะครับในศึกกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม นี้ครับทางการกีฬาแห่งประเทศไทยครับก็ได้เริ่มดำเนินการโปรโมทประชาสัมพันธ์แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งป้ายบิลบอร์ดนะครับในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับรวมถึงการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆในแพลตฟอร์มออนไลน์ครับเพื่อเป็นการสร้างการรับรู้นะครับและก็ตื่นตัวให้กับประชาชนในการทำหน้าที่เป็นเจ้าภาพร่วมกันในการแข่งขันครั้งนี้ครับ
ก็จริงๆแล้วเรามีการประชาสัมพันธ์ทุกใน A-board ต่างๆของ ตามถนนต่างๆของใน ในโคราชทั้งดอนเมืองทั้งในสนามบินอะไรต่างๆก็มีพร้อมแล้วครับตอนนี้ก็เริ่มทยอยออกมาเรื่อยๆครับมีเรื่องของการดำเนินการทุกในทุกช่องทางอย่างเช่น Facebook แล้วก็ทาง TikTok อะไรต่างๆก็เราก็มีการทำแพร่ภาพมาเรื่อยๆครับอันนี้รวมทั้ง T Sport ที่ ในเรื่องของการดำเนินการเราก็ T Sport เนี่ยเป็นตัว นำในการดำเนินการทั้งหมดนะครับในการประชาสัมพันธ์ของให้คนรับรู้ในประเทศและนอกประเทศก็มีเรื่องของ Facebook อะไรต่างๆก็ เริ่มมีมากขึ้นครับผมครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนที่ ดูข่าวหรือในการดำเนินการต่างๆก็ให้ความมั่นใจได้ว่าเรามีการจัดอีเวนต์ใหญ่ๆมาพอสมควรนะครับวันนี้ อาเซียนพาราเกมก็มีสิบเอ็ดประเทศอย่างเช่น ที่เราผ่านมาเนี่ยเรื่องของการวอลเลย์บอลที่เรามาจัดที่โคราชก็จัดได้ความยิ่งใหญ่ก็มั่นใจได้ครับว่าประเทศไทยจัดได้แน่นอนครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผมครับ
สำหรับกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม นะครับจะจัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับโดยจะจัดการแข่งขันทั้งหมด สิบเก้า ชนิดกีฬาครับประกอบด้วยวีลแชร์บาสเกตบอลว่ายน้ำยิงธนูแบดมินตันยิงปืนกรีฑาฟันดาบยูโดวอลเลย์บอลฟุตบอล ห้า คนพิการทางสายตานะครับฟุตบอล เจ็ด คนพิการทางสมองบ็อกเซียโกบอลยกน้ำหนักวีลแชร์เทนนิสเทเบิลเทนนิสจักรยานโบลิ่งและหมากรุกครับ ก็จะจัดต่อเนื่องเลยนะครับหลังจากจบการแข่งขันซีเกมในเดือนธันวาคมครับและก็ต่อเนื่องในเดือนมกราคมครับสำหรับการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม ครับ
ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์อีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์สำคัญนะคะที่จะจัดต่อเนื่องนะคะหลังจากที่การแข่งขันกีฬาซีเกมในช่วงปลายปีนี้จบสิ้นลงค่ะ
ครับผม